สวัสดีครับผม สวัสดีครับมานี่ครับอยู่กับเบ้าดอกบันหน้าพี่น้อง มานี่เบ้าดอกอยู่ข้างอยู่หน้าครับผมมานี่ครับ มากรีดยางนะครับเนาะ มากรีดยาง กรีด จักหน้อยนะครับจะไปหยอดกดเนาะอืมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วครับผม อืมนี่เมื่อนี้เขาก็ได้ หน่อไม้หน่อไม้ครับหน่อไม้ ไทยบ้านเนาะ มาต้มครับ เดี๋ยวก็จืดแล้วล่ะ นะครับนี่ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจืดแล้ว ก็เรา กินครับไปส้มตำเนาะมื้อแรงเนาะกินกับส้มตำ กินเนื้อป่นน้ำยังแซ่บเบิดครับน้ำพริกแซ่บเบิดครับ ครับนี่คือบรรยากาศใน ที่บ่าวดอก รับนอนนะครับเนาะ เถียงหน้าเนาะ ยามมื้อแรงมาดอกสองสามทุ่ม เขาบ้านนอนไห้นอนหน้าและล่ะ บ้านนอนอยู่ไห้อยู่หน้ามันมันเย็นดีไหมครับต้องเปิดพัดลม เย็นสบายครับ นอนอยู่ไห้อยู่หน้าครับผมนะครับ นอนฟังเสียงเขียด ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้องนะครับเนาะ มันม่วนหูนะครับเนาะ ยามเช้าก็ไป กินข้าว กินข้าวอาบน้ำเนาะจะ อะไรบ่ได้กินยางกะ มันเด่นอยู่บ้านครับผม อืม เดี๋ยว ผมพยายามพยายามถึงยางไอ้ บริเวณรอบๆรีวิวรอบๆเถียงนาเนาะให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะว่า บ้าวดอก ช่องบ้าวดอกบ้านนานี่มีตัวตนเป็นจังไดเนาะ เป็นชนะ อยู่ยังไงกินยังไงเนาะพี่น้องนี่ครับนี่คือหน้าตาของบ้าวดอกครับที่ผ่านมามีแต่ เฮ็ดคลิปดูดคลิป ลงลงเพจอะไรนี่ อย่างเงี้ยใครมีเวลาครับมีคอนเทนต์ยังไงครับวันนี้ผมก็ เฮ็ดคลิปกะมีหยังถ่ายๆไปครับ อืมมีหยังถ่ายบทต้นฉบับเขาดีกว่า จากมาดอกเฮ็ดคลิปมาเนี่ยดูดคลิปมาเนี่ย ติดแดงสองแค่ละพี่น้องเขาติดรอบนี้คงบ่ได้เลยนะครับหาผิด เพจจะโดนปิด อืม มันเตือนสองรอบแล้วพอนี้บ่ดอกเลยแบบถ่ายเป็นต้นฉบับเองเนาะอืม ถ่ายเป็นต้นฉบับเอา ลมแล้วพี่น้อง ให้บ่ดอกได้ไปหาหยอดกดพี่น้องเลย บ่ดอกได้ บ่ดอกได้เลี้ยงกบพี่น้อง บ่ดอกเลี้ยงกบเนี่ยพี่น้องเนี่ย เลี้ยงกบไป ลองเห็นบ่ นะครับ เฮ็ดกบเลี้ยงกบไปเฮ็ดแม่พันธุ์พี่น้อง พี่นะ แม่พันธุ์ อ่างอาบน้ำเฮาเนาะ อ่างอาบน้ำสำหรับใส่อย่างเดียว น้ำกินจะ เอามาแต่บ้านครับเป็นน้ำเป็นน้ำถังน้ำประปาเนาะ น้ำบาดาลพอเพชร อืม ผู้มีน้ำบาดาลแล้ว ใส่จะรถมาขายให้ชาวบ้านเนาะทางสิบบาทเนาะเนาะ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง แต่ว่าทั้งพุ่นนะพี่น้อง เหลี่ยมาเราเด้ บาดอกก็ยังบ่ได้ไปหยอดกดดอกเล็กน้อยเอาเล็กน้อยก่อน เพิ่งกินเสร็จได้ ชั่วโมงกว่าๆเอง รวมแล้วประมาณอ่า สามชั่วโมงแล้วมั้ง บ่ดอกเลย หาคลิปท้ายครับ คนอยากเข้าบ้านเนาะเราไม่มีคลิปลง ไปดูคลิปไลฟ์ครับบ่ดีครับเดี๋ยวติดมาติดแดงมานี่ยุ่งยากอีก แก้ยากก็พี่น้องเลยนะหาเงินทองหายากครับ ปวดหัววุ่นวายครับเนาะทุกมื้อนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีครับอย่างก็ราคาถึกเออ ทั้งใดบ้านเฮาเมืองเฮา ว่าประเทศใดคือกันตอนนี้ครับลำบากคือกันครับ บ่ดอกที่ข้อมูลไหวครับนอนอยู่เถียงหน้าเถียงนี่ละ เถียงหน้าห่างๆครับนอนเถียงหน้าห่างๆครับนอนนี่ละละเมอแต่เรียน โอเคครับเดี๋ยวบ่าวดอกจะขอตัว ไปเตรียมน้ำกรดครับ ไปเตรียมน้ำกรด จะไปหยอดกรดนะครับไปเข้าบ้านพี่น้องเนาะโอเคครับสวัสดีครับ